พี่มายังไม่มาค่ะ
พี่มามาพร้อมพี่
พี่อิง
พี่อิง พี่ตอนค่ะ
ใช่ทีน่าสวยขึ้นเยอะเลยตั้งแต่เขาไป ทำจมูกตั้งแต่แบบหุ่นเอยอะไรเอยคือแบบ ตั้งแต่เขาเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่า แม่งทีน่าแบบเป๊ะมากจริงๆเลย ไป ไม่น้องไปเข้าน้องเช็คอินเสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ มาหาแฟนคลับเนาะ พี่แชมป์หล่อ ทีน่าสวยเนาะ
ทีน่าสวยมากคอคอ
เออหุ่นอะไรแบบตั้งแต่เข้ายิมแบบ
หนูดี
จริงเหรอ
สวยมากหนูดีก็สวย
เอาดีด
เดี๋ยวไปีด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเหรอ
หนูดีวิ่งหรือเปล่าคะ
หนูดีวิ่งไหม
ซ้อมวิ่งยัง
หนูคุยกับพี่ฟ้าแล้วพี่ฟ้าเรานั่งมอเตอร์ไซค์กัน
สิบกิโล
เช่ามอเตอร์ไซค์
พี่ฟ้าบอกว่าไม่ไป
หนูดีสิบกิโลใช่ไหม วิ่งสิบกิโล
ไม่อ๋อวิ่งเนาะนึกว่าน้ำหนักเพิ่มดู
อ๋อ
หน้าพี่ฟ้าอยู่อย่างเงี้ยหลังเคสพี่ขวัญ
ไหนทำนี่ทำดิ
cap cap ทุกคน cap ทุกคน cap cap
แสบนะเราละแสบมากนะ แสบมาก
แอบ
แสบจริงๆแต่ละคน มาหามาหาทีหน้าบ้างนะสลับกันไปนะ
นอกนะไม่มีใครมาเลยนะนอกจากพี่สอนมาวันนี้ วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเลย
อูฟังสวยไงเขาเพิ่งได้ เออ
เอาดีดีไปปะเนี่ย
ฮะ
ไปไหม
ไป อุ้ย เนี่ยทุกคนทักบอกว่าให้ซักหมดเลยอ่ะ
คู่รักนะ ระวังทางเดินนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ
มันเป็นสีนี้
เอาทีหน้าอีก
ไม่แล้วเพนกวินอ่ะ เพนกวินมันไม่ขาว มันเป็นสีนี้
ไหน
อุ้ยอยากคุยกับพี่ตีน่าแล้วพี่ตีน่าบูลลี่อ่ะ
นั่นหน้าจอไปเลยนะทำไมดี
ใช่เป็นกินใหม่
อ๋อนั่นเพนกวินเหรอดูไหม
<laughs> พาเน่า
พี่ขวัญช่วยด้วย พี่ขวัญหนูโดนบูลลี่
ไม่เร็วปกติแหละค่ะปกติเลย
หนูเปลี่ยนแอคไลท์ไหมคะมันจะเปลี่ยนยังไงมันโดนบล็อกอะมันโดนแบนนี่
นี่น่ารักสวยทั้งสองคนเลย
ฮัลโหลพี่เอากระเป๋ากลับมาได้ค่ะได้ไหมคะจะใส่ใช้นี้
ชา
เออ
ส้นสูงเลย
อืม
รองเท้าบูทฟิวฟิวแกไปภูเก็ต
อันนี้รองเท้าวิ่งหรือเปล่า
อันนี้วิ่งเลยนี่พร้อมวิ่งอยู่ดีอะ
เขาเปิดประตูห้องออกมาก็โหแล้วมาขนาดเนี้ย
หนูดีเอ้ยทีน่าสวยมาก
ไม่หนูหนูเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่
เปลี่ยนไฟไปคนเดียว อุ้ย
หน่วย อย่าให้บุรีผมนะ
พี่ขวัญช่วยด้วย
ตัวไกลตัวมันเนาะ สวย
พี่แพนทำไมไม่มาหาหนูอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนแอคไลน์ไปไปไลน์แอคบ้านดีกว่า
เออบ้านนี่มันคนได้เข้าดูเยอะเยอะ
ในในทวิตเอ้ยในใน TikTok ไลฟ์ไปเฉยโอ้ยถ้าพี่ชามาเดี๋ยวค่อยไลฟ์วันนี้
เบลแกจะแรงเพื่อ
เก่งนักวิ่งยังไม่มาใช่มาเอ่ยชาเอ่ย พี่ฟ้าเอ่ยใช่น้องไปยิมเข้ายิมใช่ปะล่ะก็ละแล้วแบบหุ่นก็แบบนะดูแลตัวเองดีด้วยหรอกอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย ไม่เขาจมูกเขาเริ่มแบบเข้าที่แล้วไงเข้าใจปะ เมื่อก่อนมันแบบโหพุ่งแบบพุ่งมากแต่ตอนนี้มันเริ่มเริ่มคิดถึงชาลอตชาลอตยังไม่มาค่ะพี่พึ่งเนาะคิดถึงลูกชายก่อนเนาะ ปิดช่องหรือเปล่าพี่พึ่งไปหาหน่วยค่ะแต่คิดถึงชาลอตเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไฮดี้ค่ะ
<laughs>
วิ่งแล้วใช่ไหมวิ่งแล้วที่ไหนอะคะ
ซ้อมไง
เออ
มอเตอร์เวย์อะไรนะซ้อมซ้อม แต่ว่ากลัวว่าจะหล่นของได้
ไม่ไม่น่าทัน
ลูกชายแม่หนูห้านาทีสุดท้ายเดี๋ยวมา
ขอเป็นกำลังใจให้แต่ว่าไม่น่าทันทัน
ไอ้นะคะ
วิ่งกี่โลห้าโลหรือสิบกิโล
กิโลก็วิ่ง
อุ้ยยี่สิบห้าเลยนะ
ใครเขาวิ่งกันคะ
หมายถึงที่เบลจะวิ่ง
หนูกลับก่อน
มานั่งมอเตอร์ไซค์กันค่ะ
หนูกลับก่อนค่ะ
ไม่ทีน่าสวยมากเลยทุกคนจริง
ซาเล้งนะ
ได้
พ่วงข้าง
ๆทีน่าสวยมากอ่ะบ้าจริงไม่
เวฟร้อยสิบก็มา
โอ้เดี๋ยวพี่ขวัญเป็นคนขับ
ต่อเกียร์ให้เดี๋ยวขับ
แต่ว่าช่วยสตาร์ท
พี่ขวัญนั่งให้พี่ขวัญนั่งพี่ขวัญต้องไลฟ์ไง
แต่ แต่ว่าสตาร์ท
เออใช่ใช่ถูกต้อง
ต้องไลฟ์เดี๋ยวหนูขับให้
ไม่ต้องสตาร์ทรถเลยพี่ขวัญก่อน
ไม่ทีน่าทีน่าขับไงเดี๋ยวพี่สตาร์ททำไมอ่ะ
อ๋อพี่ทีน่าขับ
ใช่พวกเธอก็ถือไลฟ์ไปเดี๋ยวฉันจะขับ
เออมีคนขับรถได้แล้ว สบายแล้วไม่ต้องถ่าย
แต่กลับก่อนน่ะ
เราน่าจะเช่ารถที่มันเป็นอะไรพ่วงข้างอ่ะ
รถซาเล้งซาเล้งซาเล้ง
เออเออ มีชาเลนจ์ปะ ขอรถพ่วงได้ไหมรถพ่วงข้างอ่ะ
ได้หามาเลยเดี๋ยวหนูขับให้
เออเดี๋ยวต้องไปเช่าก่อนนะมันมีเช่าที่นั่นน่ะมีเช่า
เอาเลยเจอแน่
เออต้องเช่าไอ้ที่หน้าขับแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาพี่แชมป์มาแล้ว
มาแล้วจะมาแล้ว
โอ้มีแฟนคลับด้วยโอ้ย
จำไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องพูดอันยองฮาเซโยหรือเปล่า
ตัวกระเป๋าหาย
หนูก็กลัวว่าผมหายเหมือนกัน
สามล้อซิ่งใช่ไหมอยากอยากไปเช่าอ่ะ เช่าสามล้อซิ่งได้ปะ ลูกพี่ขวัญอยากไปเที่ยวจีนจริงเหรอ
มันต้องปรับเป็นอะไรยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เปิดยัง
เฮ้ยรักกันรักกัน
ท็อปห้าแล้วก็มี น้องชาค่ะ
ใส่แบตยัง ใส่แล้วใส่แล้ว
แต่ว่าน้องชาก็กลับก่อนเพราะว่าชาเขามีงานใช่ปะล่ะแต่พี่ฟ้าอยู่ต่อวิ่ง
อ๋อไปใส่ช่องแฟลช โมโหใหญ่เลย
ลูกไปอยากไปเที่ยวจีนหรอ
พี่ตั้งหลายบาทอ๋อ
ใส่ช่องแฟน
ก็อยากจะให้เขาไปแหละนะในพักผ่อน
ชาลืมบัตรอะไรไหม
ถ่าย
บัตร ใบชมพูค่ะพี่ชาเป็นคนต่างดาว
บัตรอะไรวะชมพู
ใบชมพูเวลาเราคนพม่าเขาต้องพกใบชมพู
อ๋ออุ้ยเลงอ่ะว่าชาเป็นพม่า
เปล่า เป็นคนต่างชาติไง
อ๋อคนต่างชาติ
เราขอไหว้พี่เคก่อน
โอ้เขาเท่นะว่าเขาชุดเขานะเออเอาดิ อ่าไป
เขาบอกกันยังไงอ่ะ
ยังไหวอยู่ใช่ไหม
อุ้ยมันมันต้องนั่งมันต้องนั่งมันต้องนั่งยองๆกระโปรงจะคุมขา
เอ้ย เทวทีน่ามันเปื้อนมากเลยอ่ะ
ได้ค่ะหนูปั่นไปกับทิชชู่ ว่าตัวแม่
มันปัดไม่ได้แล้วเหรอมันไม่ออกแล้วเหรอ
เชิด เชิด
นั่นน่ะอ๋อ เซเว่นมีไหมเซเว่นน่ะ
อะไรนะ
ที่กิเออลูกกิ้งเซเว่น
เห็นหมดแล้ว
ขออันหนึ่งได้ไหม <laughs> ให้ทีนะ
อืม
ไม่ไม่ต้องไม่สังเกตเดี๋ยวก็มองไม่เห็นเนาะ
ไม่เดี๋ยวว่าเปื้อนมากเลยจริงๆเนาะ
ไม่ไม่
ลิงติดอืม
เออได้ได้
คือคือพี่คนนั้นเขาตื่นยังอ่ะ
ก็คือ top ห้าแล้วก็บวกชาลอตนะคะ
มาก
เออสวยอ่ะ
น่ารักสุด
สวยสวย
หน่อย
ตาดุ้งเก่า พี่ขวัญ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 โอ้ยเราไม่ได้ต้องทำงี้ดิโหไม่ได้แล้วเราต้องงี้ทุกครั้งอะต้องงี้
เอาเราเปลี่ยนนะ
การเราต้องงี้
อันนี้มันคือ ตรงนี้มันคือ
อยู่ดี
ดูดิกางเกงน้องเปื้อนมากเลยไงมันไม่มีเทปกาวไง แต่อยากได้
เอาจริงๆเอาว่า ว่าผมหนูเช็ดได้นะมันมันมันเช็ดเอาเพราะว่ามันต้อง
เพราะว่ามันมันเน่าอยู่
ไปก็ได้หนูก็โดนพี่ขวัญบุรีผ้าห่มเหมือนกันหนูไม่มีที่พึ่งทางจิตใจ
ซี แอลนี่อยู่ ทู เอ็น วัน มา เอ เอ เอ
เออ
ไม่มีใครรักหนูเลย
ที่หน้าสูงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบสอง
ใช่ ร้อยแปดสิบสอง
คิดว่าตัวเองสูงร้อยแปดสิบมาตลอดก็เลยไป
เออที่ไหนนะ
สี่สิบเอง
วัด
เจอพระ
ไม่ถูกแต่ให้น้องเล่นคนเดียวก่อน
พี่จริงๆพี่ทีน่าไม่ได้สูงกว่าแปดสิบสองแปดร้อยสิบสอง
อุ้ยไม่ไม่ใช่คนแล้วไม่ใช่คนแล้วทั้งนั้น เป็นอะไรนะ
ฮะ
อืมถ้าไม่ใช่คนแล้ว
เป็นคนสูงสูงสวยมากๆเป็นนางฟ้าอยู่อยู่ข้างบน
อ๋อ
เป็นเฟรส
อุ้ยแรง
เอ้าอ๋อพูดหรือเจ๊อยู่ ก็จะแรงมาก
น้องชาไปด้วยไหม
ไม่น่าได้ไปแล้ว
ไปค่ะแต่ว่า
น่าจะขับออดี้ไปอ่ะไม่ไม่ไม่น่าจะทัน
ไม่เมื่อเมื่อ
ไม่น่าจะทันแล้วแต่กับวาดีอะ
เมื่อคืนเขาขับออดี้จากนี่นนทบุรี ไปภูเก็ต อืม
จริง
จริง
ไม่เขาเอารถไปให้พ่อเขา นี่ใช่
โอ้โหไม่น่าเชื่อพวกหนูแต่แรก
มากเลยละ
มีอะไรเชื่อมั้ง
ทีน่าวัน คนละรอย วันนี้ วันนี้ทีน่าแต่งหน้าอ่อน
ดูดิกางเกงน้องเปื้อนมากอ่ะ
นี่ก็จะไม่สู้
เป็นสไตล์เป็นสไตล์
มันเป็นสไตล์พี่ขวัญ
เอาลูกกิ้งไหม
เดี๋ยวฉันจะเอาปั่น
เฟย์อาทีน่าเจนเซ่น
เอาไว้เอาอันนี้เช็ดแน่มานี่เสียสละไอ้น้อง
ต่อไปเราจะปั่น เช็ดได้มันก็เน่าอยู่แล้วแหละ
เช็ดดา มา
มันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนขยะ
มันเปื้อนมากอ่ะ
มันออกเพราะมันเป็นผ้าผ้าแบบนี้มันออกมันเช็ดออกนะ
ออก มัน เช็ดดิมันมันมันเยอะเกินมันเยอะเกินเช็ดเลยเช็ดเลย <laughs> ปาหน้าไอ้หน่วย
มันเช็ดออกเพราะมันเป็นผ้าอันนี้
น้องๆบินพร้อมกันหมดเลยนะคะทบห้าแล้วก็น้องชานะ
เออช่างมันเถอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันไป
ไม่แต่ถ้าไม่สังเกตไม่รู้
เหมือนไม่ดีน่าไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่
เออแต่ว่าเราอย่าไปเราเราไปสังเกต
สองเดือนเอง
แม่งทีหน้าสวยอะสวยมากหน้าคือแบบ
แอลกอฮอล์หน่อยไหม
ขวัญกางเกงอ่ะถ้าขวัญใส่จะยาว
อุ้ย หนูแค่กอดเองนะหนูไม่ได้ทำอะไร
ใช่
เขินละ
ใช่เป็นผ้าห่มสีนี้ใช
ทีหน้าหน้าดีมากเลยเหมือนเขาไปทำเขาดูแลหน้าตัวเองด้วยแหละ
่ เพราะว่าเพนกวินเขาไม่เข้าขาวร้อยเปอร์เซ็นต์
หน้าดีมาก ทิชชู่เปียกไม่ได้กับทิชชู่เปียกมันมัน
แล้วหมูพี่แชมป์ช่วยจะทิมหน้าหนูอะอ่ะแล้วตรงนี้มันมีไว้หมุนเพื่ออะไร
มันน่าจะติดอีก
แต่มันก็
ไม่น้องบอกว่าไม่เป็นไรมัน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 เท่ดี
โฟกัสโฟกัสโฟกัสมันมี auto กับ manual อะ
ฟีอันนั้นอ่ะมันไม่น่าจะ auto
พี่กระเป๋าพี่แชมป์แบบแสบตามาก
เกลียดเทคโนโลยี
พี่ต๊อดไปไหมคะ
แจ้ถ่ายเวท
พี่โต๊ดถึงแล้วค่ะ อยู่ภูเก็ตที่นู่นแล้วค่ะเหลือแต่จะบินกลับมาค่ะพี่โต๊ด
มันไม่มีใครไปซื้อให้น้องเองลูกกิ้งอ่ะที่เซเว่นอ่ะ พี่ผันไรอยู่ไง มันไม่มีใครเลยไปซื้อ
ไม่แต่หนูว่ามันไม่ออกเพราะมันเป็นทิชชู่พี่ขวัญมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบขนแมวหรือแบบ
ใช่ใช่ เออ มันแบบมันเข้าเนื้อไปแล้วไง
ผ้าอะไรเงี้ยถ้าถ้าลูกกิ้งน่าจะไม่ออก ต้องเอาไปซักใหม่อีกรอบนึงถึงจะออก
ใช่กระเป๋าพี่แชมป์คือแบบพี่ค่ะเนาะ
ที่ไหนอะ
เนี่ยที่นี่ไง ใครก็ได้เอาแอดมินบ้านชาลอตไปหน่อยดิเริ่มจะไม่ชอบแล้ว
หน้าชัดหลังเบอร์อะ
มันจะไม่ใช่เป็น auto ไง
อ้าวก็หน้าชัดหลังเบอร์ไง
ทำไงอะ
เธอเองเปิดที่ auto
เอ้ยหน้าเบอร์หลังชัด
มันเดี๋ยวนะต้องต้องโฟกัสเดี๋ยวนะมันมี auto focus
จริง
ต้องดูว่า auto focus มันอยู่ไหน
นี่ก็บังจัง
ถ่าย
บังมาก
ไปบ้าง
นี่ไง
auto อ่า
พี่ขวัญ
น้อยหัวเราะเบาๆลูก
ชอบอ่ะ
เอาชามาแล้ว
ไหน
รีบมาเลย
เอ๋นี่ไงมาจริงนะ ดูนี่คนก็เดินไปหมดแล้วเดินกันไปหมดเลย
ไหนมาจริงมาจริงมาจริง
ดี
มาจริงมาจริง
มีใครแคปหน้าจอทันไหมเมื่อกี้
ใครมา
เดี๋ยวดูท้าวิ่งหน่อยก่อน
น่าจะมาแล้วหรือเปล่า
มาจริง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 
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูดีทีน่าอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปรับ น้องก่อน มายัง
รถตู้มา รถตู้มารถตู้มา
อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า